สวัสดีครับกับผมดาวิชัยไขรหัสเหรียญนะครับวันนี้ผมจะมาไขรหัสเหรียญเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ชนิดราคา ห้า บาทนะครับว่าเรามีวิธีแยกแยะอย่างไรว่าเหรียญแบบไหนเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนและเหรียญแบบไหนเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกหรือเหรียญวาระ โดยเพียงแค่เราพลิกดูด้านหลังของเหรียญเราก็จะรู้ได้ทันทีว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนและเหรียญไหนเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก โดยรูปแบบของเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา ห้า บาทนั้นมันจะมีรูปแบบด้านหลังของเหรียญเพียง ห้า รูปแบบเท่านั้นครับ สำหรับรูปแบบที่หนึ่งนะครับผมด้านหลังเป็นรูปพระที่นั่งอาทิตย์อุทุมพรราชอาสน์นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากมาก น่าจะเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับซึ่งไม่ค่อยได้พบเจอกันมากนัก มีการผลิตในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ไม่ทราบจำนวนการผลิตนะครับจึงไม่มีข้อมูลมากนักแต่ว่าถ้าเห็นด้านหลังของเหรียญเป็นรูปแบบนี้แล้วให้แน่ใจได้เลยว่าเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนแน่นอนครับ สำหรับรูปแบบที่สองนะครับเป็นเหรียญที่ด้านหลังเป็นรูปตราครุฑนะครับไม่ว่าจะเป็นครุฑผ้าหรือที่เราเรียกว่าครุฑตรงนั่นแหละครับหรือเป็นครุฑเฉียงซึ่งเหรียญครุฑนี้นะครับมันผลิตหลายแบบหลายพศมาก แต่ถ้าเป็นตราครุฑแล้วไม่ว่าแบบใดก็ให้แน่ใจได้เลยว่าเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนแน่นอนครับ สำหรับรูปแบบที่สามนะครับเป็นเหรียญห้าบาทที่ด้านหลังเป็นรูปเรือหงส์นะครับซึ่งห้าบาทเรือหงส์นี้มีการผลิตเพียงสามพศเท่านั้นก็คือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พศสองพันห้าร้อยสามสิบ และพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ดังนั้นถ้าเห็นเป็นรูปเรือหงส์แบบนี้แล้วให้แน่ใจได้เลยว่าเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนแน่นอนครับ สำหรับรูปแบบที่สี่นะครับผม เป็นรูปแบบที่ด้านหลังเป็นรูปของพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับสำหรับเหรียญรูปแบบนี้นะครับผลิตตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเหรียญรูปแบบนี้นะครับผลิตเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับคือช่วงพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยด้านหัวจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับผม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ด้านหัวจะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ดังนั้นถ้าท่านเห็นเหรียญรูปแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเศียรใหญ่หรือพระเศียรเล็กก็ให้แน่ใจไว้เลยว่าเหรียญนี้ เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนแน่นอนครับ สำหรับรูปแบบที่ห้านะครับเป็นเหรียญห้าบาทในรัชกาลที่สิบนะครับโดยด้านหลังเหรียญเนี่ยเป็นพระปรมาภิไธยวปลภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎเปล่งรัศมี โดยเหรียญห้าบาทรูปแบบนี้นะครับผลิตใช้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นรูปแบบด้านหลังของเหรียญกษาปณ์ชนิดราคาห้าบาทที่ผมได้เสนอมาแล้วทั้งห้ารูปแบบ ถือเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน สำหรับรูปแบบด้านหลังของเหรียญกษาปณ์ชนิดห้าบาทใดที่นอกเหนือจากทั้งห้ารูปแบบที่ผมได้เสนอไปแล้วให้ถือว่าเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกหรือเหรียญวาระทั้งสิ้น ซึ่งเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคาห้าบาทในสมัยรัชกาลที่เก้านั้นมีด้วยกันถึงสิบเจ็ดวาระ